วันนี้นะคะคณะศึกษานิเทศเนี่ยได้มาสังเกตการสอนของคุณครูดอกไม้นะคะ ในการสอนครั้งนี้คุณครูดอกไม้คิดว่าคุณครูมีจุดเด่นและ ในส่วนไหนที่ในการสอนครั้งนี้บ้างคะ
ค่ะท่านศนคะที่ เมื่อกี้เนาะที่เราออกจากห้องเรียนนะคะก็คือ เป็นนักเรียนชั้นป .6 นะคะก็คือในเรื่องของภารกิจนักสืบนะคะสำหรับ จุดเด่น ของ กิจกรรมนี้นะคะก็คือนักเรียนได้ฝึกใช้คอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็ เป็นนักสืบที่อยู่ในโลกออนไลน์ที่จะสามารถที่จะหาข้อมูลสืบค้นข้อมูลแล้วก็มีความ ที่จะ มีองค์ความรู้ที่จะรู้เท่าทันสื่อ
อืมค่ะ
ต่างๆพวกนี้
ในระหว่างที่คุณครูสอนไปเนี่ยคุณครูคิดว่าครั้งนี้เนี่ยคุณครูมีจุดที่อาจจะต้องแก้ไหมคะ
จุดที่จะต้องเติมเต็มใช่ไหมคะก็ในเรื่องของเวลาค่ะวันนี้เพราะว่าเวลาน้อยมากเลยนะคะเพราะว่าที่วางแผนไว้น่ะก็คือใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะคะแต่วันนี้ก็คือได้แค่ชั่วโมงเดียวนะคะแล้วก็ ในเรื่องของการ ปรับอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะได้ขอคำแนะนำขอคำชี้แนะจากคณะท่านสนทุกท่านด้วยนะคะ
อ๋อเพื่อที่จะได้ในการสอนครั้งต่อไปคุณครูจะได้เติมเต็มให้มันครบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนี้นะคะท่านสนจะมีอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณครูไหมคะ
ค่ะเมื่อตอนที่สังเกตนะคะในชั้นเรียนคุณครูนำเข้าสู่โรงเรียนได้ดีมากเลยนะคะมีการนำเสนอข่าวนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเลือกแล้วก็วิเคราะห์มาทีนี้ในช่วงที่จัดกระบวนการเรียนรู้อะค่ะในขั้นตอนที่กิจกรรมตอนนั้นเนี่ยคุณครู คิดว่ามีส่วนไหนที่ต้องเติมเต็มหรือว่าเพิ่มเติมตรงนี้
พอดี พอดีที่เตรียมไว้ในแผนนะคะก็คือจะทำเป็นกิจกรรมกลุ่มแต่ว่าด้วยความที่จำนวนเด็กเยอะค่ะแล้วกว่าใช่อุปกรณ์ก็ไม่ลงตัวเท่าไหร่ค่ะวันนี้ค่ะทุกวันไม่เป็นค่ะมาเป็นวันนี้ล่ะค่ะ
อุปกรณ์ ค่ะ จังหวะนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือ ก็เลยหลังจากที่เรา กิจกรรมกระบวนการจบไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้มาก็จริงแต่ว่าก็มีการที่คุณครูได้เติมเต็มแล้วก็ให้นักเรียนเป็นรายบุคคลใช่ไหมคะทีนี้พอนักเรียนโหลดข่าวแล้วก็นำมาวิเคราะห์คุณครูคิดว่า ประโยชน์จากการที่ได้เรียนรู้ตรงนี้เวลาที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเด็กๆจะได้นำความรู้ตรงนี้ไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างในช่วงที่เรียนที่ผ่านมา
ก็คือถ้าเด็กเขาได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะว่า น่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนเขาก็จะเอาไปใช้ได้ทั้งตัวเองแนะนำเพื่อนได้หรือว่าไปบอก ผู้ปกครองที่บ้านได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือข่าวในเรื่องเกี่ยวกับการลวงโลกอะไรพวกนี้มันเยอะนะคะก็ ถ้าเด็กเกิดการเรียนรู้จริงๆนะคะก็เขาจะสามารถที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้
ค่ะก็ในส่วนกิจกรรมที่สนเห็นก็ นะคะในช่วงที่ทำกิจกรรมเนี่ยกิจกรรมกลุ่มจริงๆในช่วงที่ทำเนี่ยอาจจะยากลำบากแต่ว่านักเรียนที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยอาจจะจับคู่พาคิดพาทำ 2-3 คนก็ได้ถ้าไม่เป็นกลุ่มใหญ่อย่างที่เขียนไว้ในแผนนะคะแล้วก็ในส่วนของข่าวนะคะที่นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆก็เสริมเติมเต็มจากข่าวที่เป็นปัจจุบันนะคะเด็กก็จะได้ เรียกว่าใช้ประโยชน์จากเหตุการณ์ที่ทันเหตุการณ์ด้วยนะคะค่ะ
โอเคค่ะศน.เกตมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อก็อยากจะขอแบบสอบถามนิดนึงว่าจากการที่ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเสร็จบรรลุไปแล้วนะคะว่าวัตถุประสงค์ที่คุณครูวางไว้คุณคิดว่าวันนี้คุณครูไปถึงเป้าหมายที่คุณครูวางไว้ไหมคะ
โอ้โห ในแผนที่เตรียมไว้นะคะที่อย่างที่ส่งให้เห็นส่งให้ดูนะใช่ไหมคะวางไว้ตั้ง5ข้อวันนี้ทำไปแค่2ข้อเองค่ะ
ใช่ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ถึง50เลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
คุณคิดว่ามันยังขาดตกบกพร่องตรงส่วนไหน
ก็อาจจะต้องไปปรับตรงจุดประสงค์นะคะเพราะว่าจุดประสงค์ก็ตั้งไว้เยอะไป
อืมไม่ได้ balance กับเวลา
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะนอกจากนี้มีอะไรอีกไหมคะ
ก็จะไป ตัวชี้วัดนะคะเพราะว่าตัวชี้วัดที่ตั้งไว้กับจุดประสงค์นะคะมันไม่สอดคล้องกันเท่าไหร่ก็จะไปปรับตรง วัตถุประสงค์ให้มันสอดคล้องกับตัวชี้วัด
อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็คือสาระสำคัญพอดี พอดีที่ไฟล์ที่ส่งให้ท่านสนนะคะมันไม่มีสาระสำคัญต้องขออภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะโอเคค่ะงั้นก็เป็นกำลังใจนะคะ
ต่อไปก็
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะท่านศน.มีอะไรแนะนำไหมคะ
ครับครับก่อนอื่นต้องขอชื่นชมคุณครูนะครับที่ออกแบบ แผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้เป็นขั้นตอน เป็นอย่างดีนะครับ มีการวางแผนได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เช่นการวัดประเมินผลก็มีเกณฑ์มีรูบิกอะไรมีความชัดเจนมากนะครับทีนี้ในส่วนได้ดูการขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับถ้าจะให้คุณครูได้ เพิ่มเติมว่า ทำยังไงเด็ก จะได้มีส่วนร่วม ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้มากกว่า ที่เป็นอยู่นะครับ จะ ออกแบบกิจกรรมอะไรยังไงบ้างเผื่อได้บ้าง
ก็ตามแผนที่เขียนส่งไว้นะคะก็คือจะเป็นกิจกรรมกลุ่มหลังจาก ให้เขาได้เลือกข่าวใช่ไหมคะแต่ว่าพอวันนี้เราที่เราสังเกตมาเมื่อกี้นะคะก็คือปรับแผนเป็นให้นักเรียนได้ต่างคนต่างดูในเครื่องของตัวเองเลยก็จะปรับเป็น กลุ่มก็อาจจะไม่ได้แล้วเพราะว่าจะขึ้นจอเลยอะค่ะแล้วก็ได้ถามความเห็นได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในห้องเลยอะค่ะว่าแต่ละคนมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับข่าวที่เราได้ดูบนหน้าจอทุกคนได้ดูค่ะแล้วก็มีตัวแทนมานำเสนอ ประมาณนี้หรือว่าท่านสนมีอะไรเพิ่มเติมแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ในส่วนคือถ้าในชั่วโมงอ่ะ เราคาดว่าอาจจะเกิดปัญหาตรงนี้เนาะ
ค่ะ
เราอาจจะมีการวางแผนไว้ว่าแต่ละกลุ่มอ่ะ ให้อาจจะไปหา ข่าว มาก่อนก็ได้โดยแบ่งแล้วก็ให้เด็กไปสืบค้นมา นอกเหนือแล้วก็เตรียมมา
ค่ะ
จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเช่นเว็บไซต์ของทางราชการเว็บไซต์ของสถานศึกษาพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ให้เด็กอาจจะหามากลุ่มละสามข่าวที่เป็นประเภทข่าว ที่เป็นความจริงข่าวที่หลอกลวงข่าวที่โฆษณาเกินจริงพวกนี้ครับแล้วให้เด็กมาร่วมพอเด็กเลือกได้แล้วแล้วก็มาร่วมกันวิเคราะห์ว่าข่าวแต่ละข่าวเราควรจะวางแผนยังไงรับมือยังไงอะไรประมาณนี้แล้วก็ให้มันนำเสนอหน้าชั้นเรียนก็จะเป็นทาง แนวทางที่ดีทิศแนวทางหนึ่งครับที่เด็กจะมีส่วนร่วมเป็นที่ดีนะครับครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณท่านสนนะคะเดี๋ยวต่อไปจะให้เด็กได้เตรียมมาก่อนล่วงหน้า
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะต่อไปท่านสน อนุรักษ์ค่ะ
ครับคุณครูดอกไม้
ค่ะ
ในยุคนี้เนาะความเป็นครูของเราเนี่ยเราก็จะว่าด้วยอยากจะให้คุณครูเนี่ยเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้เป็น facilitator นะครับเพื่อกระตุ้นให้เด็กเกิดการเรียนรู้จากการที่อ่านแผนการสอนของคุณครูนะครับแผนน่ะน่าชื่นชมเพราะว่าเตรียมออกแบบมาได้ดีเลยครูไม่ใช่คนบอกความรู้ทุกอย่างแต่เด็กอะสืบค้นและลองศึกษาหาวิธีการด้วยตัวเองเห็นจากในใบกิจกรรมเนาะที่คุณครูดอกไม้เตรียมไว้อะใบกิจกรรมจะมีประเด็นคำถามที่อยู่ในใบ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นประเด็นย่อยๆเลยซึ่งถ้าเด็กทำตามนั้นน่ะเราก็ตอบตามนั้นน่ะเด็กก็ได้เรียนรู้ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
การจัดสภาพแวดล้อมอะครับ
ค่ะ
มันก็ยังมีทั้งสภาพแวดล้อมทางกายภาพสภาพแวดล้อมทางสังคมทางจิตวิทยา
ค่ะ
เนาะที่ถ้าเราเพิ่มตรงนี้เข้าไปอะครับก็จะเกิดการเรียนรู้กับเด็กได้ดียิ่งขึ้นซึ่งในด้านกายภาพทางด้านสภาพแวดล้อมเนี่ย วันนี้คุณครูดอกไม้คิดว่าที่เราเตรียมไว้เป็นยังไงบ้างครับที่จัดบรรยากาศในห้อง
อ๋อบรรยากาศในห้องใช่ไหมคะปกตินะคะอินเทอร์เน็ตห้องนี้นะคะไม่เคยมีปัญหาเลยค่ะวันนี้ค่ะอีกแล้วนะคะค่ะพอดี NT เพิ่งแจ้งปรับปรุงระบบนะคะก็เลยทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเพิ่งใช้ได้เมื่อเช้าเลยนะคะแล้วก็มามีปัญหาตอนชั่วโมงเมื่อกี้ละ
อืม โอ้ อ๋อ
ปกติใช้ได้ค่ะ
อืมเราก็เลยในช่วงแรกก็เลยเป็นตะกุกตะกักไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ถ้าจะต้องปรับแก้เราคิดว่าตัวเองจะต้องเตรียมเรื่องกายภาพพวกนี้จะต้องปรับยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็คงจะต้อง เตรียมเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็เตรียมระบบนะคะให้มัน
อืม
Smooth กว่านี้นะคะเพื่อที่กิจกรรมของเราจะได้ดำเนินไปอย่างราบรื่นนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือในเรื่องของการทำกิจกรรมกลุ่มเพราะว่านักเรียนจะได้มีการแลกเปลี่ยนจะได้แชร์ความคิดเห็นในกลุ่มด้วยเพราะว่า
อ่า ใช่ครับเพราะว่าที่เห็นตอนแรกคือตั้งใจเนาะว่าให้เด็กแบ่งกลุ่มจับกลุ่มมองหน้ากันใครแบบถูกชะตากันอยู่ด้วยกัน5 คนแต่กลายเป็นว่าเครื่องคอมระบบอินเทอร์เน็ตไม่เป็นใจไม่เอื้อ
ในที่แผนใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ไม่เอื้อใช่ไม่เอื้อค่ะ
ก็เลยได้เป็นงานเดี่ยวเพราะว่าถ้าเด็กๆอ่ะได้ทำกิจกรรมเป็นกลุ่มเราก็จะเกิดการกระตุ้นด้วยสภาพแวดล้อมทางสังคมเนาะ
ใช่ ค่ะ
ที่เขาจะได้ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วถ้าได้ชิ้นงานอ่ะมีการมานำเสนอแล้วก็มีการวิพากษ์ชื่นชม
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นการที่เชิงจิตวิทยากระตุ้นเด็กไปด้วย เขาก็จะเห็นจากผลงานของกลุ่มเพื่อน
ค่ะค่ะ
เนาะแล้วก็ได้ แนะนำได้มีการชื่นชมซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้รับคำชมจากเพื่อน ก็เป็นสิ่งที่ดี ซึ่งเสียดายเนาะว่าที่
เสียดายค่ะ
ต้อง NT เป็นเหตุใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ NT เป็นเหตุค่ะช่วงนี้ค่ะท่านสนค่ะ
<laughs> ครับผมครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้ก็ต้องขอชื่นชมคุณครูนะคะที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีการวางแผนที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในคาบนี้ชั่วโมงนี้แล้วก็เปิดโอกาสให้สนได้เข้ามาสังเกตชั้นเรียนวันนี้นะคะก็หวังว่า
ค่ะ
ในโอกาสข้างหน้าเราจะได้มาชื่นชมนะได้มาชื่นชมได้มาสังเกตชั้นเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อเป็นการเติมเต็มนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางคุณครูมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณสำหรับคำแนะนำในวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะก็จะถ้ามีโอกาสนะคะก็จะส่งแผนไปให้ช่วยดูอีกนะคะแล้วก็
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
จะ เชิญมาเยี่ยมชั้นเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาใหม่ค่ะรอบหน้า
ค่ะ
NT ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ
โอเค
เป็นกำลังใจขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะกำลังใจ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตอนแรกว่าจะ